สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้แม่โบมาชายเดี่ยวจ้ะมาหยัง บ่จ้ะมากินมะม่วงจ้ะของของโปรดแม่โบเลยจ้ะมะม่วง น้ำพริกอันนี้กะปิจ้ะ นี่แล้วก็ใส่ หอมแดงหลายๆนะจ๊ะ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าผู้ใดสายเปรี้ยวผู้ใดมักกินเปรี้ยวมานำกันมาแซ่บๆนำกันจ้ะ คุย คุยเอาอัน หอมแดงเนาะจ้ะ มะม่วงแบบเปรี้ยว คันบ่เปรี้ยวบ่กินเด้อจ้ะ มักแบบเปรี้ยวจ้ะ อืม อืม กระดาษเอาห้อง อย่ามันย่อย <laughs> กินมะม่วงชายเดียวเลย บ่ปอกเปลือกบ่ค่อยกรอบปานใดจ้ะ มันเริ่มเหิมแล้วโบก็เลยปอกเปลือกจ้ะแบบมันแก่แล้วจ้ะ ตอนที่มันอ่อนๆนั่นโบบ่ปอกเปลือกกินแบบทั้งเปลือกเลยจ้ะ อืมแบบ กรอบกรอบเบิ่งดูหักก็จ้ะ อืม แซ่บมาก แซ่บ สะใจ น้ำใจเลยจ้ะ อืม อืม เหลืองๆเกือบเกือบแม่นสุกแล้วจ้ะ น้ำพริกกะปิ ใส่หอมแดงจ้ะ สองหน่วยเด้อนี่จ้ะ อืม อืม แมงมี <laughs> คุยเอาหอม ครับ ครับ ย่อยเด้อย่อย <laughs> อืม คุยยากแท้เนาะ นั่น <laughs> อืม อืมมันมีหลาย อร่อย แซ่บมาก กินทุกมื้อบ่เบื่อแต่บักม่วง กินจนเข็ดแข้วจ้ะ อืม มันมีแมงวัน <laughs> มันกินหน้าบ้าน กินตอนเที่ยงเที่ยงแดดเปรี้ยงๆเลยจ้ะ เหลี่ยมตา ย่อยย่อยย่อย อืม แซ่บมาก อืม สองหน่วยนี่เฮ็ดมันหน่อยอะจ้ะ ปกติกิน หลายกว่านี้จ้ะผู้เดียว มะม่วงอยู่บ้านบ่ได้ซื้อนะจ๊ะ อืม แซ่บ บักม่วงอัน บักม่วงแรดจ้ะเนี่ย มันออกเปรี้ยวหวานจ้ะบักม่วงแรดนะ รสเปรี้ยว แล้วก็หวานลึกๆนะจ๊ะแบบ เคยกินป่ะจ๊ะ บักม่วงแรดอ่ะแซ่บโบมักแบบนี้จ้ะ อืม อืม มันแบบยั่วๆคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ มื้อนี้คันผู้ใดมักคลิปนี้โบกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โบแน่เด้อจ้า โบก็สิเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกช่องคือกันจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ